ครับ คดีของนายชัยพลวิภา คดีน้องชมพู่เนี่ย ได้มีการไลฟ์สดนะครับ บอกว่า วันที่มีการสืบพยานโจทก์เนี่ย พยานของโจทก์เนี่ยก็คือพยานของอัยการแล้วก็พยานของโจทก์ร่วมเนี่ย จะถูกทนายความเนี่ยนะครับ ซักค้านไส้แตก นะ ผมอยากจะบอก จำเลยทั้งสองว่า แล้วก็ยูทูบเบอร์ของ นะจำเลยทั้งสองก็ดีนะครับ ในขณะนี้เนี่ย มันอยู่ในกระบวนการของศาลแล้วนะ โดยมารยาทแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีการพูดออกสื่อ นะ โดยมารยาทแล้วไม่มีการพูดออกสื่อก็ฝากถึงEเถิกด้วยแล้วก็ถึงจำเลยด้วยว่า โดยมารยาทแล้วไม่ควรจะพูดออกสื่อสาธารณะนะครับ นะแต่ที่ต้องพูดมันเนี่ยคือ การที่คุณดูหมิ่นพยานว่า ถ้ามาขึ้นศาลแล้วเนี่ย เป็นพยานชาวบ้านนะ ที่เป็นตาสีตาสา ใหญ่มาอะไรเงี้ยนะครับ จะพูดแล้วเนี่ยจะถูกทนายความของคุณซึ่งคุณบอกว่าเป็นทนายเทวดาก็ได้นะของคุณเนี่ยนะก็คือทนายเบิ้มเนี่ยนะซึ่งเป็นทนายเทวดาเนี่ยนะที่คุณยกยอปอปั้นถึงขนาดรูปไปตีก๊อปก็เอามาลงโปรไฟล์ให้ดูไปทำอะไรก็ไปเยี่ยมนะคุณพ่อมดดำนะครับก็เอามาลงให้ดูอย่างเงี้ย นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า โดยมารยาทแล้วครับนะไม่มีใครที่จะมาพูดในกรณีที่มีการเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับ นะซึ่งไม่ใช่จะมาอวดโม้ว่า จะกระซวกไส้แตกชาวบ้านที่มาเป็นพยานในคดีน้องชมพู่ ผมบอกให้เลยว่า ชาวบ้านนี่แหละ เป็นพยานที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นพยานที่ ไม่มีการเสแสร้งเป็นพยานที่ศาลเนี่ยเชื่อโดยสนิทใจว่าไม่มีการปรุงแต่ง พูดภาษาชาวบ้านก็คือพูดแบบซื่อๆนะครับไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีการปรุงแต่ง พยานพวกนี้เนี่ยพยานที่ศาลจะเชื่อแล้วก็พยานที่มีน้ำหนัก นะครับไม่ใช่พยานเลื่อนลอย นะ ดังนั้นเนี่ย ผมฝากนะครับว่า ทั้งไอ้อ้วนเอ๋ยทั้งใครต่อใครเนี่ยที่มีการพูดถึงเนี่ยนะ ไปเอาของตัวเองให้รอดก่อน นะครับเพราะวันนี้เนี่ย ไอ้ปลาส้มเนี่ยยังเป็นจำเลยอยู่เลย ผมยังไม่รู้ว่าต้องแต่งตั้งทนายให้ปลาส้มหรือเปล่า ไอ้ปลาส้มนี่เป็นหมานะครับผมยังไม่รู้เลยว่าต้องแต่งตั้งทนายให้ปลาส้มหรือเปล่าเพื่อไปแก้ข้อกล่าวหาว่าเป็นคนนำน้องชมพู่ขึ้นเขาภูเหล็กไฟ นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นะไปโยนความผิดให้หมาอีก นะนอกจากโยนความผิดให้พี่น้องตัวเองไม่พอ จะไปโยนความผิดให้หมาอีก นะผมเลยยังไม่รู้ว่าจะต้องแต่งตั้งทนายความเนี่ยให้ปลาส้มไหมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า คือ วันที่ 30เนี่ยจะมีการตัดสินคดีไม้ท่อน วันที่ 21 เมษายนจะมีการตัดสินคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับแล้วก็ 30 มิถุนาก็จะมีการสืบพยานของคดีน้องชมพู่นะครับ เราเองเราก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะขึ้นชกนะครับแล้วก็เตรียม ซ้อมพยานเนี่ยในเดือนมิถุนายนอย่างที่เรียนนะครับว่าก่อนจะขึ้นศาลเลยเนี่ย เราก็จะไปนอนที่นั่นเพื่อจะมีการซ้อมพยานนะซ้อมพยานร่วมกับพนักงานอัยการ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพนักงานอัยการก็เป็นพนักงานอัยการที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นคนเก่ง ของภาค4นะครับของภาค4นะ ซึ่งเป็นกระบี่มือหนึ่งเลยก็ว่าได้ในคดีนี้ซึ่งทางท่านอธิบดีเนี่ยได้ส่งมาช่วย นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าคณะองค์คณะใหญ่ของ พนักงานอัยการในคดีน้องชมพู่ซึ่งเป็นคดีที่ มีความสำคัญ ในคดีเขาเรียกว่าคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย นะที่ จำเลยเนี่ยได้เป็นเน็ตไอดอล ได้เป็น อะไรเขาเรียก <laughs> ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ นะซึ่งเป็นตัวอย่างที่พี่น้องประชาชนคิดดูจากจำเลยเนี่ยได้เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าตรรกะของโลกทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะไม่รู้ว่ากินข้าวหรือกินหญ้านะวันนี้ ก็อยากจะฝากนะครับว่า นะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน ถึงเวลาที่ได้โรเล็กฝังเพชรแล้วเนี่ย นะครับ ก็อย่าตื่นตกใจเพราะผมชินแล้วคดีพวกนี้ ผมขึ้น10 ปีเนี่ย ผมโดนฟ้องมา100 กว่าคดีผมก็ขึ้นมาจนชินหมดแล้ว จนศาลเห็นหน้าผมช้ำไปหมดแล้วนะหลายแห่งนะ ซึ่งก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า คดีที่มุกดาหารเนี่ยเป็นคดีที่เรา มั่นใจนะครับมั่นใจมากนะ แล้วก็เราก็เชื่อว่าในข้อมูลหลักฐานที่เรามี กับพนักงานอัยการเนี่ยแล้วก็ข้อมูลของตำรวจเนี่ย ที่ปรากฏอยู่ทางโซเชียลมีเดีย 20% นะครับอีก 80% ที่ทุกคนไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เนี่ย จะไปรู้ในตอนสืบพยานนะ แล้วผมก็เชื่อว่าปลาส้มของผมเนี่ยที่ตกเป็นแพะวันนี้ ก็ จะได้ นะ เวลาสืบแล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นจำเลย นะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคน นำน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปภูเหล็กไฟนะ อันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับว่า อย่าดูหมิ่นอย่าดูถูกชาวบ้านนะ เก็บปากไว้ กินข้าวดีกว่า นะเดี๋ยวเวลาซ้อมด้วยต้องซ้อมด้วยว่าเวลากินข้าวแดง เวลากินข้าวแดงในคุกเนี่ยนะต้องซ้อมด้วยว่าเขากินยังไง ผมจะบอกให้นะครับในเรือนจำนะ สิ่งที่เขา หวงที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมครับ แปรงสีฟันกับขันครับ นะ ถ้าคุณเนี่ยไม่เคยชินเนี่ย พอคุณเข้าไปในเรือนจำเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่าขันไม่รู้จักคำว่าแปรงนะครับ นะคุณวางแป๊บเดียวหายหมดครับ นะอันเนี้ยคุณจำไว้เลยนะ ฝึกไว้ด้วยนะฝึกไว้นะ และไม่ต้องอวดครับว่าวันนี้คุณมีเงินมีทองอะไรมากมายคุณฟอกเงินไว้ที่ใครคุณซ่อนไว้กับนางรำลูกสะใภ้นางรำคนไหนคุณเอาเงินไปฝากไว้กับใครเราทราบหมดแหละครับ รอนะครับรอให้คดีถึงที่สุด ศาลตัดสินเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะทำหมายตั้งบังคับคดีทันที นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงก็ต้องให้เหลือฝาบ้านเหมือนเดิมจะไม่ให้มีเหลือนะครับทุกอย่างไม่ให้มีเหลือ นะไปฝากไว้กับนางรำลูกสะใภ้นางรำชื่ออะไรเรา มีข้อมูลหมดแล้วบัญชีอะไรเลขอะไรทุกอย่าง นะครับโอนมาบัญชีใครอะไรเราทราบหมด นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ เร็วๆนี้จะมีการเปิดคดีเนื่องจากว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานกับพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมล ได้มีการขึ้นไปแถลงข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่ ถึง ขบวนการนะครับค้ามนุษย์ ที่มีการลงโฆษณา นะครับ เว็บไซต์หรือ Facebook เปิดซิง นะครับเปิดซิง เด็กชาวเขาอายุ 12-14 นะครับหัวละ 29,000 นะซึ่งท่าน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานและท่านพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลผู้ช่วยผบ.ตร.ทั้งสองเนี่ย ก็ได้มีการเปิดแถลงข่าวไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็มีเด็กชาวเขาเนี่ยอายุตั้งแต่ 12-14 ปีเนี่ยนะครับ ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนกฮูก 2นะครับ ซึ่ง สามารถแยกเหยื่อออกมาได้ มากกว่า 12 รายที่เป็นเด็กชาวเขาที่ถูกเอามาเปิดซิง นะครับอายุ 12-14 ปีนะครับ ในขณะนี้สามารถจับกลุ่มแม่ลาวพ่อลาว ได้เกือบหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือผู้ใช้บริการแหละครับทีเนี้ย เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมีผู้ใช้บริการมากกว่า100 ราย เป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เป็นทั้งตำรวจทั้งทหาร ทั้งพลเรือนพ่อค้าประชาชน นะครับที่มาใช้บริการเปิดซิง 29,000 เด็กชาวเขาอายุ 12-14 ปี พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ คอยดูนะครับว่า อีกไม่นานจะมีการจับกุมนักธุรกิจ นักการเมืองท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนนะครับ ข้าราชการต่างๆที่มีการใช้บริการเด็ก นะใช้บริการเด็กเปิดซิงนะครับ 12-14 ปีนะ ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน จะมีการจับ ได้ผู้ต้องหาเป็นร้อยนะครับซึ่งเราเองก็จะขึ้นไปสมทบในการช่วยเหลือทำคดีนี้นะครับในการร่วมกันกับสื่อมวลชนที่ดีๆนะครับในการขึ้นไปช่วยกันปิดทองหลังพระเราใช้ชื่อว่าโครงการปิดทองหลังพระในการขึ้นไปช่วยเหลือเด็กในการจับกุมคนที่มาใช้บริการในการเปิดซิงเด็กชาวเขาอายุ 12-14 ปีที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยผมแจ้งให้ทราบนะครับคนที่ไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับเป็นพ่อค้าเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นนักธุรกิจนะที่ไปใช้บริการเปิดซิงเนี่ย 12-14 ปีเนี่ยเตรียมตัวครับ นะเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวด้วยแล้วก็จะมีเปิดยุทธการฟ้าสางกันนี่แหละ นะครับ ที่นะในจังหวัดเชียงใหม่อันนี้แจ้งให้ทราบเลยว่าเดี๋ยวจะมีคดีสำคัญนะครับพี่น้องประชาชนก็ นะติดตามนะครับการทำงานของชมรมนิติกรรมร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ นะสื่อมวลชนในการช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์แล้วก็ขบวนการที่ นะครับใช้บริการนะ เพศสัมพันธ์กับเด็กที่มีการซื้อขายบริการทางเพศนะครับนะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะ ผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนเพจทุกๆคนที่เข้ามานะครับให้กำลังใจนะครับนะให้กำลังใจแล้วก็ นะครับ ก็เรียนนะครับว่า เราไม่มีการไปหิวแสงที่ไหน แต่ข้อมูลที่จะมีการเปิดเผยทั้งหมดนะครับเป็นข้อมูลที่ มีหลักฐานประกอบนะครับมีหลักฐานประกอบทั้งสิ้นทุกเรื่อง